เพื่อนรักจอร์จเพื่อนรักเราแค่อยากเรียกเพื่อนรักเฉยๆไม่ได้หรอ
ว่าไงเหรอเบิ้ม ว่าไง มันมีพิรุธไงวันนี้เบิ้มมาเปรกจังวะ
จอยเพื่อนรักเพื่อนรัก จอร์จคนที่หล่อหล่อรวยรวยฉลาดฉลาดที่ชอบหลอกสาวใจดีๆนะเพื่อน
ไม่พอเหรอ ใช่มันพูดตนใจว่ะ
พี่ต้นข้าวเอาตังไปหมดเลยเบิ้มไม่มีตังเติมเลยเบิ้มมีสามพันสี่ร้อยเพชรเองอะเพื่อน
เดี๋ยวจอเติมไม่ครึ่งหนึ่งเอาไหมเดี๋ยวจอเติมไม่ครึ่งหนึ่งเอาไหม
จอ
ว่า
ร์จจอร์จ
เดี๋ยวมึงพูดดีแปลกไอ้เบิ้มมีอะไร
เบิ้มเป็นไรเบิ้มแค่ไม่ได้เล่นกับจอร์จนานเบิ้มก็คิดถึงเพื่อนไม่ได้หรอ
อยากให้จอร์จเบรกว่างั้นอยากให้จอร์จเบรกว่างั้น
ทำไม เพื่อนรักจอร์จเพื่อนรักเราแค่อยากเรียกเพื่อนรักเฉยๆไม่ได้หรอ
ว่าไงเหรอเบิ้ม ว่าไง มันมีพิรุธไงวันนี้เบิ้มมาเปรกจังวะ
จอยจอยเล่นหรือยัง
เล่นเลี้ยวเนี่ยเล่นด้วยกันนะเปล่า
วันนี้จอยเล่นโหดหรือเปล่าวันนี้
โหดมากมาก
โอเคเพื่อนก็โหดทุกวันนั่นแหละ เพื่อนสุ่มปืนหรือยังอะเพื่อน
จุ่มแล้ว
เพื่อนได้เลเวลเจ็ดหรือยังเพื่อน
ปืนกระบอกใหม่อะนะ
ใช่ใช่
อืม ได้แล้วเลเวลเจ็ดได้แล้ว
หมดไปเท่าไหร่หรอ
หมดไปประมาณเจ็ดพันฟีตประมาณ
จอยเพื่อนรักเบิ้มมีสามพันสี่ร้อยเพชรเองอะเพื่อน
บนเราแบบว่ากดฮับก่อนมันมันขาดเยอะหรือเปล่ามันอาจจะได้ก็ได้นะอาจจะดวงดีได้สิบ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 ทุกอันแล้วก็ได้เบิ้มนอนเปิดอะ
เลเวลเจ็ดใช้กี่อันนะเพื่อน
หกร้อยอัน
เพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรัก วันนั้นพี่เฮียหนูทักมาบอกว่ามีตังเข้าสี่แสนน่ะ
ฮะถึงเหรอ
พี่เบิ้ม
ไอพี่อนุมันหลอกเบิ้มแล้วสี่พันห้าร้อยหรือเปล่า
พันเพชรเบิ้มไม่พอจอเบิ้มอยากไล่เลเวลเจ็ดอ่ะ จอร์ดคนที่หล่อหล่อรวยรวยฉลาดฉลาดที่ชอบหลอกสาวใจดีๆนะเพื่อน
ไม่พอเหรอ ใช่มันพูดตัวใหญ่ว่ะ อ่ะ
เพื่อน
ฮะ
พี่ต้นข้าวเอาตังค์ไปหมดเลยเบิ้มไม่มีตังค์เติมเลยเบิ้มมีสามพันเพชรเบิ้มจะได้หรือเปล่าอ่ะ
มันใช้ประมาณห้าพันหกพันฟิตเดี๋ยวจอร์จเติมไม่ครึ่งหนึ่งเอาไหมเดี๋ยวจอร์จเติมไม่ครึ่งหนึ่งเอาไหม
จอยจะเติมให้เบิ้มเท่าไหร่
ฮันจอร์จเติมไม่สามพันฟิตพอเปล่า
สามพันเพชรหรอมันจะพอไหมนะ
สามพันฟิตก็น่าจะพออยู่นะมันไม่น่าใช้หรือจอร์จว่าเพิ่ม
โอเคก็ได้จอยให้เท่าไหร่เบิ้มก็ไม่ว่าหรอกเพื่อนถ้าได้เพชรจากเพื่อนมันต้องออกง่ายแน่ๆเลย
ฮ่าก็ให้ได้แล้วกับเพิ่มว่ะ อาดีอะไรอ่ะเพิ่ม
สามสองเจ็ดสองสามสามหกห้าห้าไอ
แล้วมาวันนี้เบิ้มจมจอเยอะจัง
ก็คิดถึงก็ไม่ค่อยได้เจอเลยเวลาไม่ตรงกันเลยเพื่อน
ว่าแล้วเนี่ยไม่เล่นกันนานตรงไหนคิดถึงจอร์จ
ใช่แล้วเดี๋ยวสุ่มเสร็จแล้วเบิ้มจะมาให้จอร์จแบกเบิ้มนะเพราะจอร์จโหด
เอางี้ถ้ามันหนึ่งพันบาทมันได้สามพันห้าร้อยพิษหนึ่งพันบาทหนึ่งค่าขนมจอร์จเลยนะ
เบิ้มไม่อยากรบกวนจอร์จเลยอะเพื่อนเบิ้มอยากได้สามพันห้าร้อยเพชร ปีใหม่เดี๋ยวเบิ้มซื้อของขวัญให้
แล้วจะซื้ออะไรจอร์จอ่ะ
มันบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิจอร์จเพื่อนรักเพื่อนรัก
พูดแล้วนะพูดแล้วนะปีใหม่เรื่องขวัญให้
พูดจริงทำจริงเบิ้มไม่เคยโกหกอยู่แล้วจอร์จรู้จักเบิ้มดีดิ เติมหรือยังรอนานแล้วเนี่ยจอร์จเติมมาให้ปุ๊บนะเบิ้มสุ่มรัวๆเลยมันออกแน่นอนเลยแต่ถ้าเราสุ่มไม่ได้แล้วเราขาดตอนอ่ะก็จะไม่ได้อะพี่พระเจ้า Free Fire ชอบทำแบบนั้นอ่ะ
ก็ได้ขออีกคำถามแล้วว่าบ้านจอร์จหล่อป่ะ
จอร์จหล่อที่สุดเลยหล่อมากกว่าเบิ้มอีกอะจอร์จ
<laughs> โอเคโอเคแต่เติมแป๊บนึงก่อน
หล่อกว่าเบิ้มโหดกว่าไอ้เจิดโหดกว่าไอ้โจด้วย
นะ อ๋อ
ไอ้ป่าจอก็ทำแอ๊กแอ๊กไปงั้นแหละมันสู้จอยไม่ได้หรอก
ใช่อ่ะพวก
ใช่ใช่ใช่
แล้วเบิ้มมันเล่นกับจอร์จด้วยนะฮ่า
ได้แล้วเพื่อนวันนี้เบิ้มจะเล่นกับจอยถึงเที่ยงคืนเลย
โอเคโอเคฮ่า
จากเพื่อนรัก
ฮ่า เข้าไปแล้วสามพันหกร้อยเพชร
ไหนเราไม่เห็นขึ้นเลย รอ
สามพันหกร้อยเพชรเบิ้มแล้วเติมไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวเบิ้มลองรีดูได้ป่ะมันหายไหมอะ
อ๋อยังไม่กดยืนยัน ฮ่ากดยืนยันแล้วกดยืนยันแล้ว
โอ้ยจอร์จเบิ้มได้มาเจ็ดพันกว่าเพชรแล้วรวมกันนะจอร์จ
น่า
จอร์จใจดีที่สุดเลยเพื่อนขอบคุณนะเพื่อน
รีบ
เพื่อน
รีบเปิดเลยนะแล้วมาเล่นกับจอนนะเดี๋ยวจอนรอ
ได้เลยเพื่อนรักเราเปิดแป๊บหนึ่งเราได้แน่นอนเลเวลเจ็ดแน่นอนเพื่อนใจดีขนาดเนี้ย
โอเคขอให้ได้นะ
โอเคเพื่อนรัก
รีบเปิดรีบเปิด
เจอกันนะเพื่อน <laughs> ไม่ได้อยากจะหยอกมันเลยไอ้จอร์ดอ่ะวันนั้นมันหลอกเบิ้มว่าเบิ้มมาทำคลิปกันไหมมันหลอกเบิ้มมารอมันแล้วมันลง stream มันรอพี่เฮียนุเบิ้มรอมันถึงตีสามอ่ะแล้ววันต่อมามันบอกมันหลับอ่ะ ไอ้จอร์ดอ่ะมันสมควรโดนนานแล้วเบิ้มจะบอกให้ ได้มาแค่สามพันเพชรมาเทียบกันไม่ได้เลยวันนั้นถามพี่เจิดดูนะไม่เชื่อนะมันหลอกไอ้เบิ้มมารอมันตีสองตีสามมันก็ยังไม่มาจนเบิ้มหลับคาคอมมาคิดดูแล้ววันต่อมาเบิ้มโทรไปถามมันมันบอกมันหลับ มันมีการโทษพี่นูด้วยว่าพี่เฮียนูไม่ปลุกมันอะ เราเอาเพชรไอ้จอยไปสุ่มเถอะทุกคน มามาเลยมาเลยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอะปืนอะจะออกที่เท่าไหร่แต่ปัญหามันคือเลเวลเจ็ดอะมันจะหมดเท่าไหร่ รักกันจริงสองคนนี้ใช่ลูกเคยได้ยินคำว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดบ้างอะบ้าโหล เคยได้ยินคำว่าคู่หูขวางนรกอะปะ เบิ้มจอนนักเลงภูเขาทอง กาเพชรไปก็ได้ชิ้นส่วนมาก็ดีแล้วเฮ้ย อันนี้โอ้โห มันคือข้อกระเป๋า กระเป๋าบ้ากระเป๋าบอเลยเจิดจรัสแสงสว่างส่องแสงจรดอะไรขนาดนี้ใส่อยู่ที่นี่ส่องไปถึงแสบตา แอบอยู่บนหลังคามองเห็นยันบนเครื่องบิน มีเงินไอ้จอร์ดอยู่ในนี้ด้วยไม่หมดหรอกมีเพชรไอ้จอร์ดอยู่ เพชรไอ้จอร์ดสามพันหกร้อยเพชรเพนกวินเรามีแล้วอ่ะ โอ้ยพวกนี้ก็มีหมดแล้ว go go ออกกล่องที่หกอะทุกคน จอร์ดเพื่อนเพื่อนรัก
อ๋อเหรอ
จอร์ดจ๋าจอร์ดจอร์ดบอมได้กล่องที่หกอะจอร์ด
อ่าได้แล้วเหรอ
ใช่มันไม่เหมาตู้เลยอะเพชรจอร์ดเลยเนี่ยเพชรจอร์ดเลยเนี่ย เพชรจอร์ดล้วนๆเลย
แล้วเพชรพอไหมเบอร์เพชรเพชรที่ดอทเติมให้พอไหม
พอ มันก็พอสุ่มตู้แต่มันอาจจะไม่พอเลเวลเจ็ด
ไม่พอเลเวลเจ็ดหรอ
ใช่ละจอร์ดจอร์ดจะเติมให้อีกเหรอจอร์ดถามทำไมเพื่อน
เบิ้มอยากให้จอร์จเติมให้อีกไหม
จอร์ดทำไมเสียงเสียงไม่ค่อยดีเลยจอร์ดจอร์ดไปกินน้ำก่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่เสียงจอร์จปกติเลย
ใช่เหรอจอร์ดโอเคบ๊บ
เบิ้ม อยากให้จอร์จเติมให้อีกไหม
บ๊บจอร์ด ยังยังก็ได้จอร์ดเดี๋ยวเบิ้มไปใช้เอ่ออีกเจ็ดพันให้หมดก่อนก็ได้
กีถ้าไม่พอมาขอจอร์จนะ
ได้เลยจอร์ดจอร์ดเป็นไรหรือเปล่าเพื่อน
จอร์จไม่ได้เป็นอะไร
ทำไมเสียงจอร์ดดูแปลกๆนะเบิ้มเป็นห่วงนะเพื่อนอย่าหักโหมมากนะเพื่อนรัก
อย่างจอร์จปกติเลยไม่เป็นไร
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไปสุ่มเลเวลก่อนนะเพื่อนเราจะต้องได้ภายในเอ่อสามพันเพชรที่จอร์ดให้มาโอเคเปล่า
โอเครีบจุ่มรีบมานะรอจู
ได้ ทำไมไอ้จอร์ดดูแปลกๆวะ คนดูนั่นแหละไปฟ้องมันนะถ้าคนดูไม่ไปพิมพ์มันก็ไม่สงสัยหรอกไอ้จอร์ดเดี๋ยวมันโง่จะตาย เบิ้มจะไปเลื่อนขั้นแล้วกูเท่เลยอ่ะเบิ้มจะเอาอ่ะเหรอเราจะมาสุ่มนะคะกล่องละห้าสิบเพชร
นี่คือเพชรของเรา <laughs> ห้าสิบกล่องแรกนะคะตัวลดหนึ่งร้อยดูว่าจะได้กี่อัน
ปาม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  อาจารย์
ได้มาสามร้อย พันสี่ร้อยห้าสิบอัน
ได้มาเจ็ดร้อยอ่ะนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบอ่ะโอ้โหเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่ง
เอาอีกเก้าสิบเก้ากล่อง
จ้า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 
อีกสักห้าสิบกล่องนะห้าสิบกล่องจะเกินไหมคะทุกคน สามสิบกล่องไหมล่ะพี่ข้าวไม่อยากสุ่มเกินเพราะว่าเพชรก็จอดให้มาอะไรอย่างเงี้ย พี่ข้าวไม่ได้ทำตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคนลองคิดภาพตามนะเบิ้มกับจอร์จเป็นเพื่อนกันพี่ข้าวกับเฮียนุเป็นเพื่อนกันไอ้จอร์จอ่ะมันเคยโดนหลอกแล้วแล้วตอนนี้คนดูก็ไปฟ้องมันว่ามันอ่ะถูกหลอกแต่มันก็ยังช่วยเพราะอะไรนั่นก็เพราะว่าเพื่อนเบิ้มเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของมันนะคะไม่งั้นมันก็คงไม่ช่วยถูกต้องไหมคะทุกคนถึงแม้ว่าเบิ้มจะไปหลอกมันเป็นหมื่นเพชรหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เบิ้มอ่ะก็ต้องช่วยเหลือจอร์จมากกว่าหมื่นเพชรที่เบิ้มไปหลอกมาไม่งั้นจอร์จจะไม่ช่วยอันนี้คือคติง่ายๆคือพวกพี่อ่ะช่วยเหลือกันเนี่ยมาตั้งเท่าไหร่แล้วนะคะก็ใครไม่รู้ก็ก็อยู่นิ่งๆเนาะ
ไปต่อค่ะ
เหลืออีกสองร้อยอะ
บ้าขาดอยู่สี่สิบอันน่ะ ได้แล้วตอนนี้ได้แล้ว
เรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนทำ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 เลื่อนขั้นอย่างสบายใจ อันนี้เลเวลหนึ่งหรอมาดูเลเวลสองเสีย เอ้ยนี่เลเวลสามแล้วนี่เลเวลสี่ค่ะโอ้ เอ่ออันนี้มีเป้ายิงคือ UMP อ่ะพี่ข้าวชอบอยู่แล้วนะคะงัดหัวโนหนึ่งโนตึงอยู่แล้วนะคะสำหรับเบิ้มนะคะ
ไปต่อสิจ๊ะ
เอฟเฟกต์โอ้เอฟเฟกต์การยิงนะคะยิงอยู่ตรงนี้นะคะทำให้ศัตรูเนี่ยแสบตายิงเราไม่โดน มั้ง <laughs> ปังโอ้ แบบใหม่แบบใหม่สุดท้ายและท้ายสุดเหลือมาตั้งสามอัน เทขนาดเทขนาดเทขนาดนัดอ้าวท่าทางเต็มแล้ว เคยขอ จี เอ็ม แล้วนะว่าให้ขอท่าสักยี่สิบท่า ใส่มาทำไมแค่แปดท่าเดี๋ยวมันใส่ไม่หมดเดี๋ยวเห็นหรือเปล่าหลู มาดูกันว่าหมดเท่าไหร่นะคะตอนแรกเรามีเท่านี้ใช่ไหมลบนะคะ สามแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เราหมดไป หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เพชรปืนเนี่ยบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบวกเอ่อเก้าสิบเก้าแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลทั้งราคาปืนแล้วก็ราคา up level หมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ เพชรมีเพชรไอ้จอร์ดอยู่ สามพันหกร้อย เพชรปรบมือให้น้องจอร์ดเราด้วยนะคะ แล้วก็ปรบมือให้ความโง่ของคนที่ไม่รู้จักคอนเทนต์ เนาะอุ้ยเหมือนกระเป๋าเลย
บอกรักหน่อย
I'm going under.